พี่น้องความสวยงามแบบธรรมชาติจ้ะ นกเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหม้อนี่อย่าว่าแต่ปลาหลายนกก็หลายจ้าพุ่น บินเซินอยู่พุ่น เป็นไดจ้า มื้อนี้สั้นๆ ฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะจ้ะเนาะ ชมความสวยธรรมชาติพี่น้อง จ้า อยู่หนองเดิ่นพี่น้องนี่ ฝูงนกปากห่าง เอฟซีว่า ตะเว็นเบิ่งปลา ค่ำมาเบิ่งนกว่าซั่น จ้า บ้านซูมให้เบิ่งเนาะ บินมาสมทบกันแล้วพุ้น ฝ่ายพุ้นกำลังบินมาพุ้นจ้า ทางขวามือแม่บ้านกำลังบินมาสมทบกันแล้วพุ้น ยามเย็นธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ อีกคลิปสั้นๆ เนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้องเฮาเบิ่งนกพี่น้องธรรมชาติ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้า สวัสดีจ้า